ถานการณ์โควิดบ้านเรานะคะ ก็คิดว่ายังต้อง work from home กันยาวๆไปนะคะ ซึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนั่นก็คือการประชุม Online นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เองแหม่มก็เลยมีประโยคภาษาอังกฤษนะคะ มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่แบบอาจจะต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษกัน หรือเรารู้ข้อมูลไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแหม่มก็ขอแบ่งออกเป็นแบบ 6 step แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ สมมติว่าเราเข้าไปจอยการประชุมและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ step แรกนะคะก็เป็นการแนะนำเราก็แนะนำตัวไปก่อนเลยนะคะ เราอาจจะกล่าวแบบฮัลโหลหรือสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะแหม่มนะคะ หรือ hello this is แหม่ม trick นิดนึงนะคะ ก็คือสาเหตุที่แบบให้กล่าวสวัสดีหรือ hello hi ทักทายไปก่อน เหตุก็เพราะว่าเวลาประชุม Online อะค่ะเขาบอกส่วนใหญ่แล้วปัญหาก็คือไอ้คำพูดแรกอะมันชอบจะหลุดคนจะไม่ค่อยได้ยิน ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ชื่อไปเลยแหม่มนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เขาอยู่ในที่ประชุมอาจจะไม่ได้ยิน ทีนี้การที่เราแบบทัก hello hi ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นการแบบเออถ้าเกิดคำนี้มันหลุดไปก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับเราบอกชื่อตัวเองไปค่ะ step ต่อไปนะคะ สมมติว่าเราต้องการที่จะเช็คผู้เข้าประชุมนะคะ ว่าแบบมากันครบหรือยังเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะถามไปว่า โอเค is everybody on อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือตอนนี้ทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ หรือเราถ้าเกิดว่าเราต้องการเช็คเป็นรายบุคคล เราอาจจะถามว่า is Jenny on the line ตอนนี้คุณเจนนี่เนี่ย ตอนนี้อยู่ในการประชุมของเราแล้วใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ สมมติว่าทุกคนบอกว่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความชัวร์อาจจะถามว่า เฮ้ยรอใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนเริ่มแบบ Are we waiting for anyone else? Are we waiting for anyone else? ก็คือถ้าแบบอ่ะทุกคนบอกเฮ้ยทุกคนเข้ามาแล้วเราไม่ต้องรอใครแล้ว step ต่อไปนะคะก็คือการเปิดประชุมนะคะ เราอาจจะบอกว่า โอเค look like we are all here. Is everybody ready to start? โอเค ทุกคนมากันแล้วนะคะ ก็ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ที่เราจะเริ่มประชุมนะคะ สอบถามความพร้อมไปก่อนนะคะ หรืออาจจะบอกว่า shall we start อย่างนี้ก็ได้ค่ะแบบเฮ้ยเราเริ่มประชุมกันได้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเราก็เอาไปเลยค่ะ Welcome to the conference call หรือ welcome to the meeting อะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นการเปิดการประชุมแล้วก็อาจจะแบบขอบคุณเขาหน่อยอย่างเช่น Thank you guys so much for joining us today. แน่นอนว่าการประชุมเราก็ต้องมีการแชร์ document หรือแชร์หน้าจอกันนะคะว่าเพื่อให้ทุกคนนะเห็นแบบข้อมูลที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ I'm sharing my screen. Can anyone see it? ก็คือฉันกำลังแชร์หน้าจอฉันอยู่นะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นการสอบถามไปด้วยนะคะ หรือ I'm uploading the document. Can anyone see it? ตอนนี้อัปโหลดเอกสารขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนเห็นมันใช่ไหมเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนจะบอกว่าเฮ้ยส่งลิงก์ก็ได้ ก็จะบอกว่า I'm just place the document link in the chat. Can anyone see it? ก็เหมือนเดิมค่ะ แบบฉันได้แบบแปะลิงก์เข้าไปในแชทการสนทนากันนะคะ เข้าไปดูกันแบบทุกคนเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเช็คชัวร์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ดีค่ะ สมมติว่าระหว่างการประชุมเนี่ยมันเกิดมีปัญหาขัดข้องนะคะต่างๆนะคะ วันนี้ก็ อย่างเช่นแหม่มก็จะมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองเอาไปใช้อย่างเช่น ปัญหาขัดข้องทางเสียงนะคะ คือแน่ๆเลยเวลาเราประชุมเนี่ยมันจะมีเสียงแทรก ส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าคนที่เขาไม่ได้พูดนะให้ช่วยปิดเสียงก่อนนะคะ นั่นก็คือปิดเสียงนะคะ ก็คำว่า mute นั่นเองนะคะ รูปแบบประโยคก็อย่างเช่น If you are not speaking, please put yourself on mute. คุณไม่ได้พูดก็ช่วยปิดไมค์ลงหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้พูดเนี่ยพูดพูดอยู่แต่พวกเราไม่ได้ยินนะคะ เราอาจจะบอกเขาหน่อยนะคะ แบบอย่างเช่น I think you are on mute. ฉันคิดว่าคุณน่าจะปิดไมค์อยู่นะคะ ก็คือเป็นแจ้งเขาหน่อยว่ามันพูดไปแล้วเราไม่ได้ยิน แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาของเสียงเนี่ยมันเกิดจากสัญญาณนะคะที่มันไม่ค่อยดีนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่น เราอาจจะแบบ อยากให้ทุกคนนะพูดเสียงดังๆหน่อยเพราะสัญญาณมันไม่ดีนะคะ เราอาจจะใช้คำว่า speak up ได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ The sound quality is not good. Please can everyone speak up? หรือถ้าเกิดเราต้องการให้เขาทวนเพราะเราไม่ได้ยินเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่า Sorry, can you repeat that? The sound quality is poor. ก็คือ ช่วยพูดทวนให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าเสียงสัญญาณเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย แล้วถ้าเกิดว่าประชุมประชุมอยู่เราเห็นผู้เข้าร่วมประชุมของเรานะคะ นิ่งมาก เขาสัญญาณเขาคือตัดหายไปแล้ว คือเขาไม่ได้หยุดหายใจนะคะ แต่ว่าสัญญาณมันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ เราอาจจะบอกคนในที่ประชุมว่า I think Jenny is frozen. I think Jenny is frozen. ก็คือประโยคนี้มันก็ บอกว่าหน้าจอของคุณเจนนี่เนี่ยค้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเธอนิ่งแบบ
สัปดาห์นี้มันวันอังคารละ เราควรจะต้องโดน
ทัตนะไม่กระพริบตาเลยค่ะอาจารย์
คือเป็นรูปเขาหรือว่าเป็นตัวเขาน่ะ
ก็คือใช้คำว่า frozen ก็ได้นะคะ I think Jenny is frozen. แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าพักเบรกแล้วแบบ ทุกๆคนอยากไปใช้เวลาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบบางคนใช้เวลาส่วนตัวอยู่แต่แบบไม่ได้ปิดหน้าจอทำให้เราแบบ จะเห็นเขาเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะบอกเขาไปหน่อยว่า Jenny your video still on คือคุณน่ะลืมปิดหน้าจอนั่นเองค่ะ ไปที่step สุดท้ายนะคะนั่นก็คือการปิดประชุมค่ะ ก่อนจะปิดนะคะ เราก็อาจจะแบบ เหมือนกับเช็คเพื่อความชัวร์ว่า เอ้ยคุณมีใครจะแบบ มีประเด็นอะไรพูดคุยอีกไหมนะคะ เราอาจจะใช้รูปแบบประโยคว่า is there anything else to discuss ก็คือเหมือนกับมีอะไรที่จะแบบคุยกันอีกหรือเปล่า มีประเด็นอะไรกันอีกไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนปิดขอบคุณเขานิดนึงนะคะ ขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุม Thank you for your participation หรือว่า thank you for your idea thank you for your contribution today คือขอบคุณที่คุณเข้าร่วมประชุม หรือขอบคุณที่คุณแบบมาแสดงความคิดเห็นต่างๆ กันในวันนี้นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เราก็ปิดประชุมกันได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครแสดงความคิดเห็นอะไรแล้ว แล้วก็เราก็ขอบคุณไปแล้วนะคะ ปิดประชุมก็อย่างเช่น let's finish the call หรือจะบอกว่า let's close the call ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดเราจะบอกว่าเวลามันหมดแล้วนะคะ ต้องปิดประชุมและ ก็จะใช้ประโยคนี้ก็ได้นะคะ We are run out of time let's wrap up and close the call อย่างนี้ก็ได้เป็นต้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำงาน work from home นะคะ แล้วก็ต้องประชุม Online ไปด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดซึ่งจริงๆ มันก็ต่อให้ทำงานอยู่ที่บริษัท แต่เราก็ต้อง conference call กับคนอื่นๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็ประโยคเหล่านี้นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มก็จะเขียนรูปแบบประโยคให้นะคะ โน้ตให้ละกันนะคะตามท้ายคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันได้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะมีเก็บความรู้ต่างๆนะคะ แบบที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้เนี่ยมาแชร์แชร์กันละกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ยุคโควิดชีวิตต้อง multiple skill กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ฝึกฝนไปด้วยกันนะคะ ใครมีเพิ่มเติมอะไรก็แชร์เข้ามาเป็นคอมเมนต์ได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ให้กับแหม่มแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในเพจทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย